มาแล้วมาจับแขน แพ้เลย
ทีมทั้งสามวงครับ นิยมศิลป์หนองไผ่สับน้อยครับสับน้อย ครับ
ศาลนเรศวรรวมใจ ถิ่นไก่ย่างรสอร่อย สุสานหอยล้านปี พุร้อนมีใต้ดิน อุทยานหินโบราณ บ่อน้ำมันรำค่า สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง NA Band จากโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 40 ชีวิต ขอฝากผลงานการแสดงด้านหน้าเวที สู่สายตาท่านผู้ชมทุกท่าน กับผลงานเพลงแรก ฝากใจใส่กระทง ผลงานของคุณสันติดวงสว่าง และผลงานเพลงที่สองนะคะ เป็นผลงานเพลงสนุกๆค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า แฟนผมคนไหน จากต้นฉบับเดิมของคุณไพฑูรย์รูปเพชรนะคะ แต่เวอร์ชันที่เราจะนำมาร้องในวันนี้ เป็นของคุณเต้ปิติศักดิ์ค่ะ และผู้ที่ถ่ายทอดอารมณ์ผลงานเพลงทั้งสองนี้ คือนายกิติพงษ์พุ่มจุนค่ะณต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน รับชม รับฟังได้ในบัดนี้ค่ะ
ก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช 2553 ของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ และในตอนนี้เราก็ได้นางงามผู้ผ่านเข้ารอบแล้ว2คน และคนต่อไปคนที่ผ่านเข้ารอบคนต่อมา ได้แก่นางสา ดวงจันทร์วันเพ็ญครับ
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
นางสาวดวงจันทร์อยู่ที่ไหนครับโปรดขึ้นเวทีด้วยครับนางสาวดวงจันทร์
ดวงจันทร์ พี่ไม่อยากให้น้องได้รางวัลเลย
ทำไมล่ะพี่มาถึงขั้นนี้แล้วฉันต้องไปแล้วนะพี่
ไม่ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์
ส่งเข้าประกวดโดยผู้ใหญ่หมีงามดีจากตำบลท่าโรงนี่เองนะครับ สวยงามจริงๆเลยแต่ละคนนี่ก็ถูกใจ จริงๆนะครับ3คน จะให้ทำยังไงดีนี่3คนสวยจริงๆไม่รู้ว่าจะถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องใครหรือเปล่าใครคนไหนที่ไม่ถูกใจพ่อแม่พี่น้องแต่จะให้ผมตัดสินผมก็จะเลือกทั้ง3คนกลับบ้านเลย แต่วันนี้เราต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นนางนพมาศในปีนี้ครับ และผลการตัดสินก็ออกมาแล้วครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช 2553 ของอำเภอวิเชียรบุรีได้แก่ นางสาวดวงจันทร์เป็นจากตำบลท่าโรงครับ
ไม่จริงดวงจันทร์ต้องไม่ได้รางวัล
ขอเชิญปลัดธนูอินพงศ์ขึ้นมอบรางวัลด้วยครับ
ไม่จริง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ
ดวงจันทร์ค่ะ
ไม่ทราบว่าหลังจากคุณดวงจันทร์ได้รับตำแหน่งแล้วคุณดวงจันทร์จะไปลอยกระทงกับใครครับ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจผมขออนุญาตคุณดวงจันทร์ลอยกระทงคู่ผมสักครั้งจะได้ไหมครับ
เกียรติอย่างยิ่งค่ะ
ดวงจันทร์
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าชายคนนี้คือใครครับ
เป็นคนในหมู่บ้านค่ะมาแสดงความยินดีด้วยเฉยๆค่ะขอตัวสักครู่นะคะ
ดวงจันทร์น้องกลับบ้านกับพี่เถอะนะ
พี่จะมาทำไมเนี่ยฉันบอกแล้วไงมีอะไรให้กลับไปคุยกันที่บ้าน
ไม่
กลับไปก่อนกลับไป
ไม่ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์ โธ่ ดวงจันทร์ของพี่
นี่คงเป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ โอ้คนดี ดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหล เป็นผง ก็ คือเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงมันคนใจลอย พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจ ลูกใจกระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าดวงจันทร์คนไหนครับ
ไม่บอกหรอกค่ะ ถ้าพี่รักดวงจั จริงพี่ก็ต้องจำได้สิคะว่าดวงจันทร์น่ะคนไหน
โอ้ยคนไหนดวงจันทร์ช่วยบอกผมทีเถอะ
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาโชว์หน้าน้องนะจึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนมองครั้งใดหัวใจผมเต้น คนที่แต่งสีบานเย็นชุดใหม่ใช่ไหมผมล้อเล่นหลอกคุณ แฟนผมคนไหน จีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น โอ้แม่เนื้อละมุนน้ำหอมยังกรุ่นคิดถึงแก้มนา แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน เคยมอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฝันค้างเจ้าหน้าน้องนะเห็นใจบ้างเถอะแฟน แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนเคยมอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฝันค้างจนหน้าน้องนะเห็นใจบ้างแฟน
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับสองผลงานเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะคงจะประทับใจท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ พวกเรานะคะต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเราในวันนี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ผู้ฝึกสอนวงดนตรีแดนเซอร์ นักแสดงนะคะ อาจารย์ไพโรจน์ผิวเนน อาจารย์พิพัฒน์ตันติพันธ์พิพัฒน์อาจารย์วราวิทย์อุดผวยนะคะ และผู้ที่สนับสนุนตรงนี้ทั้งหมดนะคะ ผู้อำนวยการบุญส่งชุนแจ่มค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราต้องขออำลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ